สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 3 ของสัปดาห์แล้วนะคะ สัปดาห์ หน่วยหนูน้อยและน่ารักนะคะ ในวันที่ 3 เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเดินผ่านผู้ใหญ่อย่างมีมารยาทนะคะ เราจะเดินผ่านผู้ใหญ่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆได้ชมคลิปนะคะ คลิป การเดินผ่านผู้ใหญ่อย่างถูกต้องดูมีสัมมาคารวะ ดูมีความอ่อนน้อม และเป็นเด็กน่ารักนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองชมคลิปดูนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นคลิปการอ่านพยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกคุณครูอยากให้เด็ก ได้จำขึ้นใจกอไก่ถึงฮอนกฮูก มันมีตั้ง 44 ตัว คุณครูอยากให้เด็กๆจำได้ทุกตัว ดังนั้นคุณครูจะนำเสนอคลิปการอ่านพยัญชนะภาษาไทยเกือบทุกวันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองชมคลิปดู เป็นยังไงบ้าง ก็ดูให้จบนะคะ เชิญชมค่ะ
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านในระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงที่ที่ผู้ใหญ่นั่งหรือนอนอยู่ ให้ลดตัวลงเดินเข่า โดยคุกเข่าปลายเท้าตั้ง แล้วสืบเข่าออกทีละข้าง ค้อมตัวลงเล็กน้อยขณะผ่านผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว จึงค่อยลุกขึ้นเดินตามปกติ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจ ใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามาร้องทอนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมโนนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมขอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าไปยอออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
คำอ่านวันนี้คุณครูขอเสนอคำว่า บน บน คำที่สองคือ ล่าง ล่าง บนและล่างนะคะ ตามภาพนะคะ กาน้ำอยู่บนโต๊ะ กาน้ำอยู่บนโต๊ะ หนังสืออยู่ล่างโต๊ะ หนังสืออยู่ด้านล่างโต๊ะ การอ่านออกเสียงโฟนิกตัว h h ออกเสียง h h H H horse H H horse ม้าค่ะ H H hippopotamus H H hippopotamus ฮิปโปค่ะ เด็กๆ คะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากคลิปไว้ให้เด็กๆได้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ